สวัสดีค่ะแม่ต๊อจันทร์สว่างมาอีกแล้วนะคะ มาตามคำสัญญาที่แม่ต๊อให้ไว้ว่าวันนี้แม่ต๊อจะมาลงตัวบำรุงให้ดูนะคะ วิธีลงบำรุงยกกระชับหน้าก็คือเฟซลิฟต์นะคะ แม่ต๊อจะมาทำให้ดูแต่ว่าเวลาเหลือ เวลาน้อยมากแม่ต๊อก็เลยจะผ่านแม่ต๊อจะล้างหน้า ของสองขั้นตอนเสร็จแล้วแม่ต๊อจะไม่พอกหน้านะคะ เพราะว่าเวลาน้อย ล้างหน้าขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วแม่ต๊อก็จะมาลงยกกระชับให้ทุกท่านดูเลยนะคะ ค่ะโอเคนะคะ ก็ อันดับแรกการล้างหน้าก็คือจะเป็น cleansing ก่อนนะคะ cleansing ด้วยคาโมไมล์ค่ะเป็นการล้างหน้าขั้นตอนที่หนึ่งที่สะอาดล้ำลึกมาก รูขุมขนเราจะสะอาดได้ล้ำลึกค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องลง cleansing นะคะแล้วจะติดใจค่ะวันนี้ แม่ต๊อจะไม่ลงอ่าจะไม่ล้างเปลือกตาเหมือนเดิมนะคะ จะ ล้างที่บ้านนะคะ กลับไปบ้านค่อยล้างนะคะก็เกลี่ยเหมือนเดิมค่ะ อุ้ยเมื่อกี้ลืมให้ดูหน้าเนาะ ดูหน้าวันวันนี้เป็นวันที่วันที่เก้านะคะ วันที่เก้าของการที่แม่ต๊อผลัดเซลล์รอบสอง รอบสองก็ ผลัดเซลล์รอบสองนี้แม่ต๊อจะไม่ได้เวลาเดินทางแล้วค่ะ แม่ต๊อก็เลยอยากบำรุงไว้การผลัดเซลล์ของแม่ต๊อรอบสองนี้เป็นการผลัดเซลล์แบบตื้นแบบบางๆ ก็เลยใช้เวลาแค่ หกเจ็ด วันและขุยไม่มีหลงเหลือเลยค่ะ พอเสร็จแล้วแม่ต๊อก็ คาโมไมล์แล้วก็เหมือนเดิมนะคะขดสปริงค่ะ กดขมับค่ะ แล้วก็ ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นหนักลงเบา แล้วก็ เช็ดด้วยสำลีชุบน้ำบีบน้ำออกแล้วนะคะสำลีชุบน้ำบีบน้ำออก เช็ดย้อนรูขุมขนค่ะ จะไปไวหน่อยค่ะวันนี้ไม่ต้องจะไปธุระนะคะก็เลยใช้เวลา อาจจะใช้เวลาไม่มาก ต้องขอโทษมากๆเลยวันนี้รีบนะคะ แม่ต๊อเพิ่งจะมีเสียงนะคะเพราะว่าฝุ่น เยอะมากขอนแก่น ก็ มันต้องใช้มันต้องใช้เสียงนะคะกลัวละกลัวตัวเองหายไม่ทันวันวันที่ที่จะเดินทางไปบริษัทนะกลัวมากเลย ลุ้นตัวเองอยู่ว่าจะทันไหมเนาะ แล้วก็จะเช็ดเช็ดจนสะอาดนะคะ เสร็จแล้วแม่ต้อก็จะล้างมูดโฟมแล้วนะคะ มูดโฟมคือตัวนี้ มูดโฟมนี้ละเอียดอ่อนมากค่ะ เวลาล้างเนี่ยเขาจะ อ่าเป็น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 กลิ่นหอมละมุน แล้วก็ล้างแล้วหน้านุ่มค่ะ ไปไวนะคะ นี่แหละค่ะที่พี่ต้อยอยากลงบำรุงเพราะว่า เพราะว่าการการที่ไปเมืองหนาวเนี่ยค่ะผิวเราจะ มันต้องมีความชุ่มชื้นใช่ไหมคะแม่ต้อก็เลยเตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมไว้ค่ะ มีโอกาส จะมาลงบำรุง แบบไอ้รุ่นเอ็ดล็อกนะคะวันแต่รอบนี้ขอลงตัวเฟซลิฟตัวยกกระชับหน้านะคะ เดี๋ยว ไว้มีเวลามากๆก่อนเนาะ แล้วค่อยมาทำให้ทุกท่านดูใหม่ สะอาดดีแล้ว เห็นไหมคะหน้าสดๆ แม่ต้อขอให้ดูดูหน้าสดๆนี่นี่หน้าสดนะคะ หน้าสดจากการที่ล้างคาโมไมล์และล้างมูดโฟมล้างสบู่เท่านั้นนะคะยังไม่ได้พอกหน้านะคะ วันนี้ลัดขั้นตอนการพอกหน้าเพราะว่าแม่ต้อมีเวลาน้อยก็เลยจะให้เห็นแค่ ล้างหน้า เสร็จแล้วแม่ต้อจะลงบำรุงแล้วค่ะทีนี้ตัวเฟสลิฟนะคะเฟสลิฟเป็นตัวยกกระชับหน้าจะมีแม่ต้อใช้สำหรับผิวผิวมันค่ะผิวผสมถึงผิวมันนะคะ วิธีทาเฟสลิฟนะคะเราก็ เราก็บีบใส่ ใส่มือนะคะใส่อุ้งมือนะคะ มากน้อยขึ้นอยู่กับ เราต้องการนะคะแม่ต้อแม่ต้อก็จะ เริ่มเลยนะคะแต้มห้าจุดค่ะ ถ้ามีกระจกด้วยก็จะดีเนาะ อืม แล้วก็เกลี่ยนะคะนี่ค่ะอุ้ยกลิ่น หอมละมุน กลิ่นหอมชื่นใจ แม่ต้อชอบชอบแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ทั่วหน้า เสร็จแล้วก็ทำข้างเดียวก่อน จะวอร์มมือก่อน วอร์มให้ความร้อนอุณหภูมิในมือของเรานะคะ ก็จะสัมผัสผิวผิวหน้าของเราตรงๆคือร่างอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะ ก็แม่ต้อจะยกตรงนี้เลยนะคะเมื่อเกลี่ยทั่วหน้าแล้วแม่ต้อก็จะยกตรงนี้เลยค่ะคาง คางแล้วอาจจะกดจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าก่อน กดเข้าไปแล้วก็คลึงคลึงนิ่งๆนะคะคลึง เสร็จแล้วแม่ต้อก็ยกมานี่ หนึ่ง ใช้นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้ง กรีดกรอบหน้าค่ะ สอง สาม สี่ คางมานี่นะคะ ตรงกรอบหน้าด้านข้างนะคะ ข้างแก้มนะคะ ห้า ห้าเลยนิ่ง หนึ่ง สอง สาม ในใจ แล้วแม่ต้อก็จะเอาสัน สัน สันมือข้างนี้นะกรีดเดนน้ำเหลือง มา มาด้านหลังนะคะ มาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่ต้อทำเร็วๆให้ดู ค่ะ ช่วยกันนะคะ มือสองข้าง นี่ค่ะ แม่ต้อก็เดนน้ำเหลืองลงไปตรงนี้นะคะ แต่เสียดายนะ เรายังไม่ได้อาบน้ำ เสียดายครีมเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ทำให้ทุกท่านดู แล้วก็ตรงร่องแก้มนะคะ ตรงร่องแก้มก็ไปช่วยกันนะคะ ยกร่องแก้มไป สี่สิบห้า องศาตรงหน้าหูนะคะ สอง สาม นี่เห็นไหมแม่ต้อจะใช้สองมือช่วยกัน สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ค่ะ น้ำเดนน้ำเหลืองมาด้านข้างนะคะ ออกมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ ปีกจมูก มา แล้วก็ใต้ตา ปีกจมูกได้ตา มือเรายาวๆ นิ้วมือเรานะคะ สามนิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็ สี่ ห้า นะคะ อาจารย์นี้อย่าให้ครีมมันแห้งนะคะ เราต้อง เราต้องทำเร็ว ถ้าทำเอง ถ้า ถ้าแม่ต้อทำเองที่บ้าน แม่ต้อจะ อ่า ตัว ตัวเฟซลิฟจะยังเปียกอยู่นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบทำ อันตรงนี้เราก็ดึงเปลือกตาขึ้นนะคะ หางตาขึ้นมาตรง เย็บตะเข็บไว้ตรงนี้เลยค่ะ ตรง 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 อ่า ไหล่ผมเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ขึ้นมาค่ะ ตรง ตรงตาเราก็เหมือนกัน ขึ้นมานะคะ ตรงหางตาเรา เราจะไม่มีริ้วแล้วก็ขึ้นมาข้างบนค่ะ ขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ทำมาถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ ครึ่ง ครึ่งของหน้า แล้วก็เราเริ่มมาทางนี้ทีนี้ค่ะ เริ่มมาข้างนี้เหมือนเดิมค่ะ แม่ต้อก็ทำ โอ้ แม่ต้อใส่ตุ้มหู <laughs> โอ้ย ตุ้มหูหลุด ตุ้มหูลืมถอด ขอโทษนะคะ ค่ะ เสร็จเลย สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ เอาสันมือนะคะ ดันลงไปข้างหลัง เพื่อเด่นน้ำเหลืองค่ะ แล้วก็ รองแก้มนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ตรงใต้ตานี่ค่ะ ใต้ตาของเราก็เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแม่ต้อจะทาบำรุงรอบดวงตาก่อนนะคะ อันดับแรก แต่วันนี้ไม่ได้ล้างเปลือกตาก็เลยไม่ได้บำรุงรอบดวงตาให้ดู บำรุงรอบดวงตาจะมีกดจุดตรงใต้ อ่า ตรง ตรงนี้ค่ะ ตรงร่องเบ้าตานี่ค่ะ กดจุดก่อนแล้วค่อยลากค่ะ ทุกอย่างอย่าลืมเราต้องขึ้น สี่สิบห้า องศานะคะ ค่ะ แล้วก็ แล้วก็เปลือกตาก็เหมือนกันหางคิ้วก็เหมือนกันค่ะเอาขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยนับไปด้วย ให้เท่าๆกันนะคะอันนี้แม่ต้อรีบหน่อยแล้วก็มาถึงตรงกลางหน้าผากนะคะพอกลางหน้าผากปุ๊บเราก็ เราก็ใช้ อ่าสามนิ้วของเราเนี่ยกดตรงนี้ค่ะตรงกลาง ตรงกลางนะคะตรงกลาง กลางระหว่างคิ้วนะคะแล้วก็ มาอย่างนี้นะคะ ตามแนวกล้ามเนื้อนะคะ ตามแนวกล้ามเนื้อแล้วก็ตรงหัวตาเราก็กดหัวคิ้วแล้วก็กลางคิ้วหางคิ้ว หัวคิ้วกลางคิ้วหางคิ้วนะคะแล้วก็ขึ้นได้ทำอย่างนี้เลยค่ะเราจะทาสองรอบก็ได้ตัวเฟซลิฟ นี่ค่ะเดี๋ยวไม่ต้องให้ดู เมื่อทาแล้ว รู้สึกว่า ผิวฟูขึ้นทันทีเลยโทษนะคะ <laughs> ตุ้มหูหลุดค่ะแล้วก็ก่อนนอนแม่ต้อก็จะตามด้วย sleeping mask ต่อก็ทาแบบเดียวกันค่ะต้องทาเร็วๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นไม่งั้น <laughs> เปิดไม่ได้ ก็ก่อนนอนแม่ต้อก็จะแต้ม sleeping mask ทับเลยนะคะหลังจากทา face lift แล้วนะคะ ก็ เป็นการมาร์กหน้ามาร์ก sleeping mask เนี่ย ถึงเช้าเลยนะคะผิวผิวเราก็จะอมน้ำอิ่มน้ำ ฟูค่ะผิวจะฟูผิวจะฉ่ำ เห็นไหมแม่ต้อทาแต่ละทีแม่ต้อก็จะทำแบบเดิมค่ะแต่แม่ต้อจะเร็วนะคะทำเองอยู่บ้านจะเร็วค่ะอย่างนี้แล้วก็เอาสันสันตรงนี้นะคะแล้วก็กรีดลงไปที่ เดนน้ำเหลืองลงไปนะคะแล้วหน้าเราจะได้ไม่ไม่ตกไม่คล้อยนะคะ ก็ช่วยได้นะคะไม่ต้องไปเรียน ไปเรียน สปาตะวันตกแบบที่บริษัทนะคะที่บริษัทจันทร์สว่างเขามีหลักสูตรนี้ ไม่ต้องไปเรียนแล้วจะไปรับใบประกาศวันที่สิบสี่นี้ค่ะ ก็ สามารถแม่ต้อก็ได้ความรู้ตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ไว้นะคะความรู้ไม่มีวัน ไม่มีวันคือเราต้องเติมอยู่ตลอด ค่ะไม่ใช่ว่า อ่าเราจะอยู่แค่เท่านี้เพราะว่าแม่ต้อทำเกี่ยวกับความงามแม่ต้อก็ต้องเอาความรู้มาถ่ายทอดลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะโอเคแม่ต้อให้ อันนี้จะไปเร็วเลยนะคะ เห็นไหมคะหน้า คอลลาเจนอิลาติน แน่นฟู firm นะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอให้หน้าแห้งแล้วแม่ต้อก็จะได้ตบผงพอกเป็นแป้งแล้วนะคะอุ้ยเบาหน้ามากเลยค่ะสบายหน้ามาก อ่า คือเมื่อลงบำรุงเหมือนเราเราจันทร์สว่างอย่าลืมนะคะ รักษาผลัดเซลล์บำรุงป้องกัน เท่านั้นแหละค่ะเราเราก็จะไม่กลับเราก็จะไม่มีปัญหากลับมาใหม่อีกถึงเวลาเราอยากผลัดเซลล์ตอนไหนเราก็ผลัด เราก็ผลัดเซลล์เสื่อมออกไปค่ะเพื่อที่จะเสริมสร้างเซลล์ใหม่มาแทนอยู่ตลอดเวลานะคะนี่แหละแม่ต้อเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูแม่ต้อจริงๆแล้วมีมีแบ่งปันอีกนะคะวันนี้แบ่งปันอาหารอ่าอันนี้นมเหมือนเดิมค่ะ นมถั่วอย่าลืมนะคะทานทุกวันดื่มทุกวันแล้วเทมเป้แม่ต๊อก็ยัง มีอีกเหมือนเดิมเทมเป้แม่ต๊อก็ ก็ทานเพื่อสุขภาพแทนเนื้อสัตว์นะคะ ทำเอาเองค่ะทำเอาเองแล้วทานกับกาแฟอร่อยมากตอนนี้ก็คือกำลังดีเลยค่ะกำลัง อ่ากำลังน่าทานกับกาแฟมากแล้วก็จะมี อันนี้แตงไทยค่ะของว่างแม่ต๊อนะคะวันนี้ก็วันนี้แม่ต๊อก็ ต้องขออ่าขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะแม่แม่ต๊อทำตามสัญญาแล้วว่าจะมานวดหน้ายกกระชับไม่ใช่นวดหน้ายกกระชับพูดผิดค่ะมาทาตัวยกกระชับคือเฟซลิฟเป็นตัวบำรุงของของเราของจันสว่างค่ะตอนเช้าพรุ่งนี้แม่ต๊อก็จะล้างหน้าพอกพอกหน้าพอกหน้าเสร็จแม่ต๊อก็จะทาตัวเฟซลิฟยกกระชับหน้าเสร็จแล้วแม่ต๊อก็จะทาโทนเนอร์ตามแล้วก็ทากันแดดสามตัว เขียนคิ้วทาปากมาทำงานแค่นี้แหละค่ะในชีวิตประจำวันของแม่ต๊อนะคะเพื่อเป็นการชะลอผิวพรรณให้ไม่ต้องตามอายุเราต้องชะลอผิว ให้อ่อนกว่าวัยอยู่เสมอนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็แม่ต๊อขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะมีโอกาสพรุ่งนี้แม่ต๊อจะมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านชมอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ